นะครับสำหรับในงวดนี้ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ ได้ตามไปในงวดนี้อีกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเข้าเน้นๆ6คู่นะครับน่าจะกลับกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนาะนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตรงหรือออกกลับนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเสียดายเนาะหลักร้อยมาถูกทางแล้วนะครับ นะครับ75น่าจะเป็น0เนาะ นะครับ ก็เข้าไปในตัวกลับนะครับ ก็3งวดติดแล้วนะครับผลที่ออกก็จะเป็น7 2 5เนาะ70นะครับ นะครับก็มีหลายสูตรนะครับหลายสูตรแต่ ส่วนมากไม่มี25เลยนะครับสักสูตรเลย ก็เหมือนเดิมครับสูตร19ปีไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ตัดนะครับชอบเข้าตัวตัดนะครับก็07เหมือนกันนะครับกับสูตร499นี่เพราะว่ามาชนกันนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านะครับผมสรุปให้นะครับที่สูตรให้มาเหมือนกันเยอะก็จะเป็น0770เนาะนี่นะครับสูตรนี้ก็มา07เหมือนกัน เลขดับงวดนี้นี่ไม่ดับเลยนะครับไม่ดับนี่เราดับเลยนะครับเนาะไปเละหมดเลยนะครับก็ ผมบอกไว้อยู่นะครับว่างวดนี้นะครับเลขดับนี่อาจจะหลุดนะครับ ดับ10บนนะครับดับ10บนนี่นะครับ2นะครับดับ2นี่มานะครับนะครับดับมาได้ไงเนี่ยนะครับแล้วก็หน่วยบนนะครับดับ5มา2สูตรเลยนะครับ ดับมาได้ไงเนี่ยนะครับเนาะ ถ้าเลขไม่ดับนี่เราดับแทนนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ก็หลุดไปนะครับ2สูตร3สูตรเนาะ ส่วนล่างนี่ ดับ7นี่ว้าดับบักหลายเลยดับ1ดับ2สูตรนะครับยิ่งตัวนี้นะครับ35นี่ ดับ35งวดนะครับงวดนี้แค่7นี่ นะครับเนาะ นั่นแหละครับเนาะไม่ดับอย่างที่ว่าไว้นะครับ แถมแม่งหลักหน่วยนี่นะครับเนี่ย82เนี่ย ดับมาแล้ว82งวดนะครับงวดนี้ให้0นะครับเนาะ นะครับ ไม่ดับเลยนะครับเนาะ นะครับเราก็ดับ <laughs> อ่ะนะครับที่บอกไว้นะครับเนาะว่าสูตรดับอ่ะมันอาจจะไม่ดับก็ได้นะครับเพื่อนผมก็ว่าแล้วนะครับเนาะผมก็เลยจับเผื่อๆมาให้ด้วยนะครับ7ที่จริงจะไม่ได้จับ7มาให้แล้วนะครับเพราะว่าสูตรมันให้มาหลายสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับ สูตรนะครับเนี่ยสูตรเก่านะครับของปีที่แล้วนี่ผมนำมาทำใหม่ก็ได้07นะครับ แล้วก็ สูตร499เนาะเนี่ย ไม่ทิ้งไม่ได้เลยนะครับสูตร499นี่กับสูตร19ปีนี่ก็ให้มา07นะครับ แล้วก็จะเป็น สูตรไหนอีก07เนี่ย สูตรนี้นะครับเป็นสูตรบนเนาะงวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดที่แล้วก็เข้า สูตรนี้ในงวดนี้งวดที่แล้วไปเข้าบนนะครับงวดนี้นี่เข้าล่างนะครับงวดนี้ออกมาล่างนะครับสำหรับเป็นสูตรบนเนาะ นะครับ นี่นะครับสูตรนี้ แล้วงวดนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ นะครับก็7เนาะ7 7 7ทิ้งไม่ได้เลยนะครับแล้ว7ทิ้งเกือบทิ้งไปแล้วนะครับเนาะเนี่ยสูตร19ปีนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ตัดนะครับตัดเข้านะครับตัดเข้านะครับ ชอบมาตัวตัดเนี่ยในงวดที่แล้วสูตร19ปีนะครับเนี่ย29นะครับ29นะครับ เนี่ยงวดนี้ก็มาตัด อีกนะครับตัดเป็น07นะครับก็ตัดนะครับสูตรตัดนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ หลักร้อยนะครับเดี๋ยวหลักร้อยสูตรหลักร้อยนี่ นะครับโอเคอยู่นะครับเพราะว่าผมทำไว้แล้วนะครับสูตรหลักร้อยนี่ ก็น่าจะได้ดูกันอยู่นะครับผมทำไว้ช่องเล็กนะครับเนาะ นะครับก็ มันเหลือตัวที่ไม่ดับเนาะนะครับก็คือ7นะครับแล้วก็จะมี6เนาะที่ไม่ดับนะครับเนี่ยผมก็เลยเลือก7มานะครับหลักร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหลักร้อย ก็มาผิดหลักเนาะ นะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ดียินดีด้วยนะครับนี่ เป็นชุดบนล่างนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างก็เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับงวดนี้อาจจะมาตัวกลับนะครับก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวทยอยนะครับลงสูตรให้ดูกันเรื่อยนะครับแล้วก็จะมาสรุปกันให้ดูนะครับว่าเลขไหนเลขเด่นนะครับใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับจะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับเนาะนะครับสำหรับใครที่นะครับ โชคดีนะครับก็ทำบุญนั่นนะครับเนาะงวดนี้โชคดีงวดหน้าก็จะโชคดีอีกนะครับใครยังไม่โชคดีในงวดนี้นะครับก็อะไรงวดถัดไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะโชคดีนะครับนะครับถ้าเป็นเราเป็นผู้ให้แล้วนะครับเราก็จะเป็นผู้รับที่ดีนะครับผมก็เชื่อว่าแบบนั้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ